โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงลาลิกาสเปนครับบาเลนเซียอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนารองจ่าฝูงบาเลนเซียเนี่ยมี 15 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 4 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับมายอก้ามา 1-2 นะครับสภาพทีมไม่มีซามูคาสติเยโคครับตัวหลักมียูมุสมูซ่าคุมตรงกลางนะครับแนวรุกมีซามูเอลลิโนจัสตินไคลเวิร์ดกองหน้าเป็นเอดิสันคาวานี่หัวหอกตัวเก่าในขณะที่บาร์เซโลนาของชาบีเอเดนเดสมีอยู่ 28 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มแอตเลติกบิลเบา 4-0 ครับแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปแพ้คาบ้านให้กับบาเยิร์น 0-3 กระเด็นตกรอบต้องไปเล่นยูโรปาลีกนะครับสภาพทีมเนี่ยยังหมดสิทธิ์ใช้งานอันเดรสคริสเตนเซนเมมฟิสเดปายครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมนะครับชูสกุนเด้คุมเกมรับตรงกลางมีบุสเกตกาบี้เปดรีนะครับแนวรุกลงแน่คูสมันเดมเบเล่และโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบาร์ซ่าชนะขาดนะครับในบ้านเนี่ยชนะ 3-1 เกมเยือนบุกถล่ม 4-1 ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้บาร์เซโลนาบุกมาเหนือกว่าแน่ครับเอาง่ายๆการที่บาร์ซ่าแพ้บาเยิร์นเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าก็รู้ผลคู่อินเตอร์ไปแล้วครับนั่นหมายความว่าบาร์ซ่าตกรอบแน่นอนนะครับคงจะไม่ได้เน้นมากแต่ว่าเกมนี้เท่ากับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยบาร์เซโลนาต้องมาเน้นในการล่าแชมป์ลาลีกานะครับแล้วคะแนนตามหลังมาดริดอยู่ทำให้คืนวันนี้สำคัญมากนะครับในการเจอกับบาเลนเซียครับสถิติที่ผ่านมาบาร์เซโลนามักจะทำได้ดีเวลาเจอบาเลนเซียอยู่แล้วครับและช่วงหลังบาเลนเซียนี่ฟอร์มไม่ดีด้วยครับผมว่ายังไงก็ตามต้องเชียร์บาร์เซโลนาครับจะบุกมาเบียดชนะแน่อย่างน้อย1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย